ครับต่อไปเราจะมาทำการกราฟ เจ้าต้น เทโฟแคคตัสกันนะครับ ก่อนอื่นก็ ตัดตัวนี้เลย ได้แบบนี้นะครับ ต้นนี้ผมก็จะตัด ไป อันนี้ทำเป็น2ผ่าครึ่งเลยครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ยิ่ง น้องไม่แตกหน่อยิ่งน่าเสียดายยิ่งกว่าครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ ก็จะแปะ ตรงรอยนะครับ ก็จะวางตรง ให้ ท่อเลี้ยงนะครับ ให้ตรงกันนะครับ แปะเทปนะครับ ให้แน่นที่สุดนะครับ พอกราฟเสร็จนะครับก็จะ ทิ้งไว้ ประมาณ1อาทิตย์ หรือ2อาทิตย์ก็ได้ครับไม่ต้องรีบแกะนะครับ เพื่อจะให้ เนื้อเยื่อนะครับของ เทโฟแคคตัสกับ โบฟันเทียนะครับมันติดกันนะครับ ก็ส่วนเทปกาวนะครับที่ใช้ติดก็ แล้วแต่ท่านที่จะสะดวกใช้นะครับ ผมว่า ขนาดเท่านี้มัน ใช้ง่ายดีนะครับ ก็ใช้ แล้วก็จะ ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ที่วางก็จะวางไว้ในที่ ร่มนะครับไม่แดดมาก โอเคครับ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ผมจะ เตรียม ต่อนะครับ ก็จะ ตัด ได้เลย ทั้งหัวเลยครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น ตออ่อนอยู่นะครับ ก็มาลองกันดูว่าจะ ติดไหม เห็นไหมครับ ไม่ติดเลย นะครับแล้วก็นี่ก็ตัดมาแล้ว นี่ก็ได้แบบนี้แล้วก็ วางเสียเลยนะครับแบบนี้ อันนี้ต้องขออุปกรณ์ช่วย นิดหนึ่งนะครับ ปกตินะครับตอ ไม่แน่ใจว่าท่านอื่น เขา ทราบกันยังไงนะครับผมก็ ทำที่ตัวเองสะดวกนะครับ
ต่อไปก็ใช้เทปนะครับ ติดอีกด้านหนึ่งนะครับผมเพื่อให้
แบบนี้
หน่อกับตอนะครับ ติดกันอย่างสนิทนะครับ
แบบนี้ เลยนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่ดินนะครับก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ อยู่1อาทิตย์นะครับ แล้วก็ ค่อยแกะเทปเลย พอแกะเทปเสร็จค่อย ปลูก ตอลงดินก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาทำการกราฟต้น เทโฟแคคตัสนะครับ ต้นนี้นะครับหัวนี้ โดยนะครับจุดสังเกตจุดไฮแม็กของหัวนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ คนที่เพาะนะครับ ก็จะเก็บตรงนี้ไว้กราฟนะครับ เพื่อลุ้นนะครับลุ้นให้ตรงนี้ เป็นคริสนะครับ จะเป็นไข่คริสนะครับ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เราจะมาทำการกราฟเลยนะครับ ดูลักษณะ เหมือนรอยเท้าเลยนะครับ รอยเท้าไดโนเสาร์ เหมือนไหมครับ หรือว่าเป็น คล้ายๆกับกระดองเต่านะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้ ผมจะทำการ ผมได้ทำการตัดนะครับ ต้น แบบนี้ออกเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาหั่น ตรงนี้ออกนะครับ ผมจะทำการผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งหนึ่ง ต่อไป ตรงนี้นะครับ ไปไหนวะ ครับ ทุกคน ผมจะหั่นครึ่งตก โอ้ไหนวะ ได้มาแล้วครับตรงนี้นะครับที่จะ ทำให้มันเป็นคริสนะครับ เอาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ วาง อย่างนี้นะครับ ใส่แล้ว ก็ ทุกครั้งนะครับที่การเก็บนะครับต้อง เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เพื่อไม่ให้ ตอกราฟแล้วก็หัวที่กราฟนะครับมันเหี่ยว โอเคครับผม ก็จะทำแค่นี้นะครับ ก็จะได้แล้วครับ ต่อไปแล้วก็แค่จะมาลุ้นนะครับ ให้ หัวตัวนี้นะครับมันออกเป็นคริสนะครับ โอเคครับ พอได้ มาแล้วก็ วางเลยครับ ไอ้ที่จริงมันก็สามารถกราฟได้อีก สามารถผ่าขึ้นได้อีกนะครับ แต่ผม กลัวจะ มัน เราไม่มีตอนะครับ พอดีผมไม่มีตอไว้ ก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องใช้ตอใหญ่ๆนะครับ สำหรับต้น ใบเสมานะครับ หรือต้นโอพันเทียนะครับ ก็ ใช้ต้นตอที่มันใหญ่ๆนะครับ หน่อที่ติดก็จะเจริญเติบโตนะครับ ได้รับสารอาหาร เพียงพอนะครับ ก็จะ แบบนี้นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ 1 อาทิตย์ ต่อไปนะครับ ก็จะใช้ ต้นใหญ่ ใหญ่มาหน่อยนะครับ รับประกัน ติดชัวร์ โอเคครับ ต่อไปก็ ผ่าครึ่ง เจ้าต้น เทอร์โฟแคคตัส แล้วก็แปะเทปนะครับ ให้แน่นหนา แค่นี้นะครับ ในกระถางก็ไม่มีดินนะครับ ก็จะทิ้งไว้แบบนี้เลยที่เพิ่งหัดกราฟนะครับ อันนี้ก็ อันสุดท้ายครับผม อันนี้นะครับ แปะ ไว้ แค่นี้นะครับ โอ้ นี่ตก เดี๋ยวนะครับ เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ เราจะติดอีก คุ้นๆไหมครับคำนี้ ผมก็จะติดอีก เพื่อให้มัน ไม่เอ็นล้มอีกนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผมก็วางไว้ตรงชื่อต้นนะครับ เพื่อไม่ให้ รับโดนแสงมากจนเกินไปอาจจะทำให้ต้นมันเหี่ยวนะครับ ก็เก็บรักษาความชื้น ไว้นะครับ พอผ่านไป1อาทิตย์นะครับผมก็จะ มาทำการแกะเทปออกนะครับ ว่ามีต้นไหนบ้างนะครับที่จะรอด มีต้นไหนบ้างนะครับที่จะกลับดาวนะครับผม นี่ก็ทำไป 1 2 3 4 5 6 6นะครับ 6 ต้นนะครับ 6 ชีวิต จะเป็นยังไงต่อกันนั้นนะครับรอติดตามชม คลิปต่อไปครับผม ในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าถูกใจ การทำคลิปแบบนี้นะครับก็ กดไลค์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการทำคลิปวิดีโอกราฟ ต้นเทโฟแคคตัสนะครับลงเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ